ดีครับ เอฟซีทุกท่าน ก็มาพบมาพ้อกับช่องหน่อยคนหาอยู่หากินพี่น้อง เอามาหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้มายามกับพี่น้องครับ ใส่กับไว้มื้อวานนี่ มื้อเช้าก็บ่ได้มายามพี่น้องเอ้ย <coughs> ข้าจัดงานวันเกิดลูกอยู่เดิกแล้วนอนสลบสไลด์พี่น้อง กินยาแล้วหลับ <coughs> บ่สำบายแล้วไปกินน้ำเย็นละ ไอ้บ่ได้นอนดีพี่น้อง กินยาแล้วหลับยาว มียามกับพี่น้อง สิไล่หูไล่ตา ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ไสเนี่ยเนาะ จำได้บ่เนี่ย เอาเลย ค่ำพี่น้อง ไก่มานำ ไว้มาใส่มันส่งบ่คือแล้วพี่น้อง ตะเว็นนี่ตกดินแล้วครับ เอาขุนช้างมานำ ไว้มาใส่บัดนี้ ค่ำพี่น้อง เอ้ย สิบ่ใส่ก็สิเบิ่งกับ คันกับบ่กินก็สิกู้เมือเนาะพี่น้องเนาะ ค่ำแล้วเบิ่งก่อน มีตู้บ่ โอ้ เขาทางไหนแล้วพี่น้อง รอดเห็นเนาะ ว่าสิบ่รอดพี่น้อง เอารอดก็รอดไป เกิดมารอดเอาจนเนาะพี่น้อง ห้อยไก่เคียพี่น้องเอ้ย กลับกับบ่ลัน เอาพี่น้อง กลับอีกแล้วพี่น้อง กลับก็ได้ ว่ายังมากินอยู่พี่น้อง คือบ่ลันบ่นี่ ไปผมขอกูกลับกันเด้อพี่น้องเด้อ สิค่ำ กลับมาสองหลังแล้วพี่น้อง บ่ได้ถ่ายเบิ่งหมดเด้อพี่น้องเด้อ ย่านค่ำครับ ตะเว็นตกดินแล้ว ค่ำเร็วๆ พี่น้อง หน้าหนาว กูมาสองหลังแล้ว ผมบ่ได้ตั้งกล้องเดี๋ยวพี่น้อง บ่แม่นว่ามันบาดเสียว เอามือนะพี่น้อง ไปพี่น้อง ตรงนี้มันมีกระแตกระจ้อนบ่เนาะพี่น้องเนาะ ว่ามีตัวกินจักตัว พี่น้องเอ้ย นี่ก็ลันจักตัวบ่ มีตัวติดคือกันพี่น้อง ครับพี่น้อง โอ้ย จับที่ดีๆ โอ้ น้ำปัก น้ำปัก จับดีๆ พี่น้อง จับดีๆ พี่น้อง โอ้ พี่น้อง ผมขอกู้กับก่อน บ่ไหวดอกมือเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ได้ยินเสียงไก่ขันอยู่ดิพี่น้อง เด้ เสียงไก่ป่าขันนี่ ขันอยู่เสียงใหญ่ๆ พี่น้อง ขันทีเดียว แต่ไปใส่เนี่ยเนาะ มันก็บ่เห็นเนาะบัดพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมันพูด นี่อีกสามหลังพี่น้อง สี่ครบหก อีกสาม สิประมาณแท้เนาะพี่น้องเนาะ ไล่หูไล่ตาอีกแล้วเนาะ พี่น้องอีกนี่ ย่างหวยไว้เนี่ย พี่น้อง ค่ำเด้อพี่น้องเด้อ เลี้ยวไปนำกันเนี่ยพี่น้อง เพิ่งพูดนี่ มีตัวบ่พี่น้องเอ้ย เอา มีตัวพี่น้อง มีตัว สิเน่าหรือสิบ่เน่าบัดนี้ น้อง มีตัวแต้มหนึ่งพี่น้อง มีแต้มหนึ่งก็เอาละวะ อยู่มีแต้มเนาะพี่น้องเนาะ เรียกไก่มาใส่น้ำกับค่ำพี่น้องเอ้ย <coughs> เดี๋ยวผมไปเอาไม้เบิ่งพี่น้อง นี่ขอกู้กับกันพี่น้อง เครื่องคุณไปแต้มเด้อพี่น้องตัวนี้ โอ้ย แต้มมีแต้ม มีโตพี่น้อง มีโต โอ้ หมดเจาะ สวยสวยสวยงามมาก ผมจะหาเงินมาใส่ไม้พี่น้อง กู้ไปก่อน เนี่ยผมไม่ได้เอา แต้มครับพี่น้อง แต้ม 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 โอ้ หมด สอง สี่ อีกสองพี่น้อง ประมาณมาอีกสองหลังพี่น้อง ใส่น้อบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ มันก็ลงสนอยู่ดิพี่น้อง ประสาทประสาทดิ บ้านเพิ่นใส่ใส่เนียน โอ้ ขอหาเบิ่งกับกันนะ ว่าอยู่แถวนี้แหละพี่น้อง คือวันนี้มันเลย กับแก๊บ ผมใส่กับแก๊บนี่ ใส่เมื่อวานนี่พี่น้อง โอ้ย เห็นกับแล้วพี่น้อง เอาผมหากับพ้อกันเด้อพี่น้อง เด้อ ไปหากับกันเด้อค่ำ พี่น้อง เดี๋ยวสิใส่กับต่อเลยครับ กับกินไปเลยพี่น้อง พอได้ยาม พอได้ปิ้งอยู่เด้อ ลูกสาวปิ้งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ สิขอใส่กับไว้ต่อเลยพี่น้อง ว่านผมมาใส่ไปนี่ ว่าหลังนึงยังไงพี่น้อง ขอเบิ่งกับกันเด้อ ผมจำบ่ผิด ผมว่าผมใส่ไปนี่หลังหนึ่งพี่น้อง โอ้ ยังบ่กินครับ ยังบ่มีหยังกินเลย เอา เห็นอยู่พี่น้อง บ้านเห็นกับหมดแล้ว ผมสิขอหาดักกับกันพี่น้อง สิค่ำ ให้พี่น้อง ผมขอดักกับกันเด้อ ผมสิถ่ายเบิ่งขากลับดอกพี่น้อง เด้อ กล้องสิเอียงหน่อยพี่น้อง หากลับไปกัน อะไรมายามพอได้ปิ้งดีเนาะพี่น้อง ทีแรกผมก็ว่าสิบ่ใส่ล่ะ ผมย้านบ่ติด แต่ว่ามีตัวผมก็สิขอใส่ไว้ เพราะว่าเพื่อมื้อรุ่นมา พอได้ยาม พอเอาหมูมันมาใส่ตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะ ให้ของอยู่บ้านซื่อๆ พี่น้อง ไปสิกลับกันพี่น้อง ครับ เพิ่นเพิ่นเพิ่นเดียวเห็นบ่ ดังมันดีเนาะพี่น้อง ไปครับไป หาใส่อีก ได้ตัวแต้มหนึ่งอยู่พี่น้อง อีกก็บ่ได้ ไป นี่แหละครับ ไล่หูไล่ตา ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ หาใส่กับกันพี่น้อง หาใส่กับมันเหลียวกัน พี่น้องเนาะ มันก็ค่ำก็อดเอาแล้วพี่น้อง ก็มา ใส่กับแดงๆ พี่น้อง กับหางหนูท้องขาว เอ้ย หนูท้องขาวเอา นี่กระแตก็เอาเนาะพี่น้องเนาะ ที่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเฮาก็หากินวิธีแบบดั้งเดิมพี่น้องเอ้ย อย่าว่ากันเถอะ เอา ตั้งกล้องกันพี่น้อง ตักไปพ่นนี่แหละครับ มีตัวมีตัวเลยพี่น้อง อย่าดักมั่วๆ นะพี่น้อง ถ้าเป็นเรื่องไม่กินแล้วพี่ ดักไม่มั่วเลยพี่น้อง ดักเสี่ยงๆ หน่อยพี่น้อง บ่เสี่ยงบ่ได้แถวนี้ แต่ปลามันพี่น้อง ปลา ยามัน มักเข้ามาหานั่นหานี่แถวนี้พี่น้อง ดักเสี่ยง เสี่ยงก็บ่เห็น ก็ห้อยยังกินอยู่นี่พี่น้อง บ่ลั่น เอามือคนเอาดีๆ นี่พี่น้อง ดีๆ กันพี่น้อง จะเอามือผม เอาไว้ตรงนี้ละ ปลามันเลียนมากเลย หากินแค่นี้พี่น้อง ไปพี่น้องไป เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กลับกันเลย เอาพี่น้องก็ยามกลับ เอ้ย ไปใส่กลับกันมาเรียบร้อยพี่น้อง เส้นทางก็ดี <coughs> พี่น้อง คลิปนี้ก็ได้อยู่เด้อ หนึ่งแต้มพี่น้องนะครับ ได้แนวกินอยู่ครับ <coughs> ได้อยู่ครับ ได้หนูท้องขาวอยู่เด้อ หนูท้องขาว หนูมันก็สร้างทดเนาะพี่น้องเนาะ ได้แต้มหนึ่งแต้มพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เด้อ มาการหาอยู่หากินของผม ผมหากินง่ายๆ พี่น้อง หาใส่กับไปนี่แหละพี่น้อง มือๆ ไป พี่น้องเนาะ ไม่มาต่อไก่กับคำแล้วบ่ต่อดอกพี่น้อง ยามกลับ ใส่กับต่อแล้วกลับบ้านเลยพี่น้อง กลับหกหลังคือเก่านี่แหละพี่น้อง มันๆ แต้มหนึ่งกะถือว่ามันพี่น้อง ให้ก้อยกินเหี่ยวเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้อง มันๆ สวัสดีครับ ไปแล้ว